คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 เช่นเคยนะครับ และเข้ามาที่ โหมดของเกมยิงปลาครับ ก็จะเจอเกมในค่ายเกม fungaming นะครับ ใน fungaming ก็จะเจอเกมตีตุ่นนะครับก็คลิกเข้ามาครับเข้ามาดูเลยนะครับงบของผมวันนี้ 2,500 บาทไปดูกันเลยที่ free mode นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับวันนี้ผมขอเริ่มที่25 บาทต่อ1ทุบนะครับถ้าทุบโดนสนามหญ้าจะไม่เสียยอดเงินนะครับ โอ้750เลยนะกระต่าย ไปครับ ไปครับ เนี่ยทุบ2ที3ทีพอครับ โอ้โห ทหารนี่แข็งมากครับโอ้ยครับไปครับ 3,400 นะ เขาให้เราตัวอื่นแต่ไม่ให้เราตัวนี้นะ ตู้มา1ทีแล้วครับทหารเนี่ยถ้าได้มานี่เกิดเลยอ่ะเห็นป่ะ 4,350 บาทยอดมา1,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้ ไปครับ ใครได้ไปแล้วเมื่อกี้ ว่าไงครับราชินี ราชินีไม่เกิดให้เรานะ ราชินีไม่เกิดให้เรานะ โอ้โหราชินีไม่เกิดให้เรานะครับตอนนี้ ไปครับไปเรื่อยๆครับ เท่าเดิมไปแล้วนะกินเรากลับไปแล้วนะกินเรากลับไปแล้วนะ กินเรากลับไปแล้วนะครับ นะครับค่อยๆไปครับค่อยๆไป นะครับเราค่อยๆไป ได้มา500ครับตรงนี้ แตกกันใหญ่ครับแตกกันใหญ่ครับแตกกันใหญ่ครับตอนนี้ ทหารมาครับ แนะนำมันเลยครับตอนนี้ทหารแนะนำมันเลยครับ 3,700 ก็คือบวกแล้วนะตอนนี้บวกไปแล้วนะ บวกไป 1,250 แล้วนะครับใครหยุดก็หยุดได้นะครับ อย่าไปหวังกันเยอะนะครับ 1,200 มาบวกแล้วนะ เราบวกแล้วบวกไปอีกครับ 4,200 ครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ 4,200 ลดไปแล้วนะ ลดไปแล้วนะ ลดไปแล้วนะตอนนี้ขึ้นมา 4,400 ครับ บวกไป 4,400 ครับ อยู่ที่จังหวะตีครับอยู่ที่จังหวะตีครับ อยู่ที่จังหวะตีครับ ชุดนี้ไม่มีตายเลยนะ ที่จังหวะตีครับ เอาเราไม่ได้นะ เราไม่ได้นะ โตที่มา 2,800 2,700 ขึ้นไปอีก 4,100 ครับ โอเค หยุดแหละ หยุดแล้วฮะ ประมาณนี้นะ ได้มา 1,625 บาทนะครับ ลงทุนไป 2,500 ก็คือบวกครับ ค้อนยังดีอยู่นะ โอเค วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ